ตายก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยจะเพิ่งไปดิ
คอยดูคอยดู
อ้าดูลีดไง
สวย
กดซีเพื่อฮิวป่ะ
ใช่ใช่
ใช่กดตีเพื่อหิว
ได้มั้งครับ
โอ้ยเหี้ย
แพงลุงสร้างกำแพงสร้างกำแพง
อ้าวฮิวหน่อยครับ ไม่มีฮิวเลย
ข้างหลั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 ง
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
หลัง
เฮ้ยกูก็เป็น duelist ที่เก่งได้นะ
ห้าเจ็ดโลเจ็ดโล
เจ็ดอยู่ไหนเนี่ย
เจ็ดลบเจ็ด ฝั่งนู้นนั่นแหละ
เอาโหเอาโหเอาโหข้างในเหรอกระลาดเลยได้หมดอ่ะ
ยัง
กระลาดกระลาด
ยังฆ่าเดี๋ยวยังฆ่าใครไม่ได้เลย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยยังฆ่า
เป็นไง
ยัง
ลุงเจ็ดมันลั่นได้แล้วลุงลุง
ยังฆ่าใครไม่ได้เลย ลุงลุงอยู่หน้าเด้อ
ไอ้เชี่ย ปิ้งปิ้ง
น่าไม่น่าดูเฮียนั่นเลย
เฮ้ยแดดใครวะ
มันรัชมันรัชเข้ามามันรัช
มันนั้น
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาดิครับเอาดิครับ
คิวเถอะ คิวมันเถอะ
ดูลีดเป็นไงดูลีดโอ้ไม่น่าเชื่อคุณจะเล่นได้
ผมว่าผมรีรีพอร์ตเลยนะว่าเช่นไม่เหมาะสมดีกว่า
โอ้
อย่ากดชิดขวาลงชิดซ้าย
โห
หลังมีลุงกระลาด
ไอ้เหี้ย โอ้ โดนไปเม็ดเดียว เจ็ดมันจะมาเอากูอ่ะ
โดนโดนสี่คน
อุ้ยสี่คน คาน่าแล้วแหละ
โดนสี่ไปนั้นนึง
ตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะเห็นมองไม่ทัน ตัวม่วงไม่รู้รู้แต่กูใช้สีม่วงกันก็ไม่รู้อ่ะ
มันเข้ามาแล้วเหรอ
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เฮ้ยกูบินยิงได้ว่ะ อ่า โอ้ย โดนเบสโดน เฮ้ยกูหลัง โอ้ยหลัง
กูละเกียดน้ำแข็งไอ้เหี้ย
หลังเต็มเลยหลังสองตัว เอา
โอ้ยเหี้ย
ขอหน่อย
ไอ้เหี้ยสกายอยู่ข้างใน
เอาไอ้เหี้ยไม่ทันเหี้ยเลย
ไปฮิวว่าอย่างน้อย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
กูได้คิวได้ไอ้เหี้ย เป็นแม่งเลยเพื่อน
อย่างเทอริตคืออะไร นั่นกูเห็นแล้ว
บอมมีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ทำไมไม่โดดวะยิ่งแม่ มึงติดอะไร
What
มึงติดคืออะไรวะกู
สนุก ร้านช็อต เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้ว